สวัสดีครับชาว biker ทุกคนนะฮะแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP ครับเจอกันกับผมอีกแล้วเช่นเคยนะฮะสุดสัปดาห์ของการแข่งขันนะครับมาแล้วที่มาเลเซียเซปังวันนี้ผมได้โพสต์โปรแกรมตารางเวลาการแข่งขันของทุกรุ่นเอาไว้นะฮะในหน้าชุมชน YouTube ตรงนี้แล้วก็ใน Facebook Fanpage ก็จะปักหมุดกันเอาไว้เช่นเคยนะครับก็จะเป็นสามสนามปิดท้ายแล้วนะเสร็จสิ้นที่มาเลเซียในสัปดาห์นี้จากนั้นไปก็จะไปต่อที่โปรตุเกส แล้วก็จะไปปิดท้ายนะฮะที่วาเลนเซียในสเปนก็คือสองสนามสุดท้ายน่าจะเป็นในยุโรปกันนะครับเอาละนะฮะก็ไป แคปหน้าจอไปบันทึกไปอะไรส่งต่อไปยังเพื่อนๆคอเดียวกันด้วยก็จะดีมากถ้าไม่อยากพลาดการแข่งขันนะครับซึ่งแน่นอนแชมป์โลกตัดสินไปแล้วแต่อันดับอื่นๆตำแหน่งอื่นๆเนี่ยยังมีให้ลุ้นกันอย่างสนุกนะครับเพื่อนๆสามารถจะร่วมสนับสนุนผมได้นะครับใครอยากจะ support ก็คือแค่คลิกเข้าไปในลิงก์นะครับใต้ชื่อคลิปนี้หรือในคอมเมนต์ปักหมุดก็จะมีร้านค้าจาก Shopee ประมาณ สี่ห้า ร้านนะครับที่ผมจะแปะเอาไว้ไปเลือกดูสินค้าถูกใจตรงไหนก็คลิกสั่งซื้อกันได้นั่นคือหนึ่งช่องทางที่จะสนับสนุนผมเนาะ เอาละครับเนื้อหาที่เตรียมมาวันนี้จั่วหัวกันมาเราจะพูดถึงเรื่องของ top สิบคะแนนสะสมในตอนนี้มันจะมีการต่อสู้ที่มีจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นเริ่มที่จะทยอยทยอยเกิดขึ้นอย่างน่าสนใจ คะแนนสะสมนะฮะใน top สิบเนี่ย มีอยู่ห้าคนนะครับที่มีโอกาสที่จะทั้งได้ลุ้นจะเข้าไปหรือว่าอาจจะหลุดไป หรือแม้กระทั่งอีกหนึ่งคนละกันบวกไปคนนี้ก็อาจจะอาจจะดูในเข้าข่ายในการลุ้น top สิบอยู่แต่จะได้ลุ้นเยอะกว่าทุกคนเพราะว่าคะแนนเนี่ยจะกระโดดมาไกลกว่าแต่ถ้าสามสนามเนี่ยนะครับสามสนามสุดท้ายถ้าเขาพลาดอะไรมาเนี่ย ก็มีโอกาสเหมือนกันครับที่เขาจะหลุดล่วงกันไปได้นะครับห้าคนบวกหนึ่งคน นะจะมีโมเมนต์ยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาคุยประเด็นนี้กัน ในตอนนี้ถ้าเอาเป็นหนึ่งคนนะครับที่น่าจะมีโอกาสมากที่สุดละ กับสามสนามประมาณหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดแต้มใช่ไหมฮะ ราวๆนั้นนะครับ ที่มีรออยู่ก็คือเฟอร์มิน อาเดแกรครับนักแข่งหมายเลขห้าสิบสี่นักแข่งดาวรุ่งชาวสเปนของเกซินี่เนี่ย อันนี้จะคะแนนจะอยู่ในอันดับที่แปดครับในตอนนี้ อ่าแล้วก็เขาก็จะ มีคนที่ตามมาก็คือฟาบิโอ ควาตาโรนะครับในอันดับที่เก้าเนี่ยตามเฟอร์มินมาอยู่ประมาณน่าจะประมาณ สิบหก สิบเจ็ด แต้มราวๆนี้ฮะ แล้วก็อันดับที่สิบเป็นน้องใหม่ป้ายแดงของ top สิบเลยฮะลาอู เฟอร์นันเดสครับผู้ชนะคนล่าสุด จากที่ก่อนหน้านี้อยู่อันดับที่ สิบสอง สิบสามราวๆนู้นนะครับอยู่ๆก็ พอผลงานยอดเยี่ยมไง ในสุดสัปดาห์ที่ออสเตรเลียนะครับฟิลิปไอแลนด์เนี่ย วันเสาร์ก็มีโพเดียมวันอาทิตย์ก็คว้าชัยชนะได้เลยทำให้ คะแนนกระโดดพุ่งมาเลยฮะ กระโดดพุ่งเข้ามา บรรจุอยู่ใน top สิบ แล้วก็ตามควาตาโรอยู่ประมาณยี่สิบแต้ม ในขณะที่คนที่อยู่ใน top สิบมาอย่างยาวนานมากเลยนะฮะอันนี้หลุดไปแล้วครับโยฮันซาโก้ ช่วงหลังๆมานี่ก็จะพลาดพลั้งกันไปบ่อยขึ้น ก็เลยร่วงไปคันที่สิบเอ็ด แล้วก็มีคันที่สิบสอง สิบสามนี่จ่อจ่อซาโก้มาแค่หลักหน่วยนะฮะแบรดบินเดอร์หมายเลขสามสิบสามของทาง เค ที เอ็ม แล้วก็ลูก้ามารินีนะฮะ หมายเลขสิบของ Honda ผมจะพูดถึงภาพรวมของห้าคนนี้แล้วก็รวมทั้งเฟอร์มินด้วยนะครับว่าแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ลุ้นมากน้อยเพียงใดแน่นอนครับเพื่อนๆสามารถที่จะร่วมแจมได้นะครับจะรักใครชอบใครเชียร์ใครหรือจะเห็นต่างหรือเห็นไม่ต่างยังไงก็ลองว่ากันมานะ <coughs> เอาเป็นที่เฟอร์มินก่อนเลยนะครับเฟอร์มินคะแนนก็พุ่งไปไกลอยู่นะมีโอกาสที่จะหลุดไหม เอาจริงๆนะครับคือโอกาสน้อยใช้คำว่ามีโอกาสน้อย แต่ถ้าจะหลุดเนี่ยจะมีอยู่สถานเดียวก็คือ เก็บคะแนนได้น้อยมากกับสามสนามที่กำลังจะมาถึงเนี่ย หรือไม่มีคะแนนเลยหรืออะไรก็ว่ากันไปซึ่งอันนี้ไม่ใช่เป็นการแช่งนะเป็นการเปรียบเทียบให้ฟัง ถ้าถ้าเก็บคะแนนได้น้อยอย่างอย่างสนามล่าสุดเนี่ยเฟอร์มินที่ไม่เก็บคะแนนได้ในวันอาทิตย์เนี่ยรถมีปัญหานะครับ ยังไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรครับปัญหาทางเทคนิค เนี่ยเห็นไหมฮะถ้ามันมีกรณีแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้ ควาตาโร่เองก็ตามตามเข้ามาอยู่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด แต้มเนี่ย ก็อาจจะแย่งเอาอันดับที่สิบแปดอันดับที่แปดจากเขาได้หรือเปล่า อะไรอย่างนี้ไง ปัญหาของเฟอร์มินก็คือในตอนนี้ถ้าสนามไหนดีก็คือดีไปเลยแต่สนามไหนบางทีก็หลุดมาแบบงงๆก็มีอย่างสนามที่คว้าชัยชนะที่มันดาริก้าใช่ไหมครับ ก็ กลายเป็น คนอื่นเขาอาจจะมีปัญหาในเหล่าของดูคติเนี่ยแต่เฟอร์มินกลับกลายเป็นปัญหาน้อยมากแทบจะไม่มีก็เลยประสบความสำเร็จใน วันอาทิตย์ แต่วันเสาร์เนี่ยก็แทนที่จะประสบความสำเร็จนะครับแต่มันก็มีบางสิ่งที่ยังไม่ลงตัวอยู่อย่างเงี้ย แต่พอมาอีกสนามหนึ่งเราเข้าใจว่ามีปัญหาทางเทคนิคก็จริงนะฮะแต่ วันเสาร์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ประมาณนั้นนะฮะ คือเหมือนประมาณว่ามันก็ยังคงอยู่ในขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่ มันอาจจะไม่ได้ว่าพุ่งจู๊ดไปหรือว่าไม่ได้ราบเรียบสักเท่าไหร่นี่ก็คือสิ่งที่ เกิดขึ้นกับเฟอร์มิน นะที่ผมมองไป แล้วก็นะครับสิบเจ็ดแต้มจะรักษาไว้หรือเปล่า ก็คือคนที่ตามมาเนี่ยคือควาตาโร่ใช่ไหมฮะ สองคนนี้เขาก็จะมี มีลักษณะที่ใกล้เคียงกัน ก็คือควาตาโร่เนี่ยอาจจะเป็นเป็นนักแข่งที่มีผลงานอาจจะหวือหวาในตอนซ้อมในตอน qualify แต่ตอนเก็บแต้มเนี่ยก็คือเก็บแต้มได้อย่างสม่ำเสมอมีมีมีความมีความสม่ำเสมอในการคว้าแต้มก็จริงแต่มันก็คว้าได้ไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับอาจจะไม่เหมือนเฟอร์มินตรงที่ว่าเฟอร์มินไม่ไม่ไม่รู้จะมาจากเหตุไหนก็แล้วแต่นะ ก็คือตอนคว้าได้ก็คว้าได้เยอะไปเลยแต่ของควาตาโร่เนี่ยก็คือก็คว้าได้ตลอดแต่มันอาจจะไม่เป็นกอบเป็นกำนัก ดังนั้นนะครับสิบ หกสิบเจ็ด คะแนนเนี่ยมีโอกาสไหมก็ถามว่ามีมีอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่า เฟอร์มินยังยังหลุดยังอะไรไปไม่ไม่ว่าจะหลุดเพราะอะไรก็ตามเนี่ยนะแล้วควาตาโร่ก็คือ จะอันดับที่ห้าที่แปดที่เก้าที่สิบเอ็ดเนี่ยมันก็คือแต้มใช่ไหมล่ะครับสามสนามเนี่ย ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่สองคนนี้เนี่ยอาจจะสลับตำแหน่งกันได้อะไรอย่างนี้ไง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ควาตาโร่นะครับก็จะเป็นเป็นนักแข่งที่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า อาจจะมีทีเด็ดที่แบบแบบเซอร์ไพรส์บางทีก็ คำว่าเซอร์ไพรส์หมายความว่ามีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีนะอย่างเรื่องไม่ดีก็คือ เฮ้ยมันน่าไม่น่าจะอยู่อันดับนี้นะน่าจะได้สูงกว่านี้ไงอะไรอย่างเงี้ยก็ยังอันดับร่วงมาได้ หรือบางที การที่แบบ เอ๊ะไม่น่าจะมาได้ก็ยังมี pole มีอะไรคือเข้าใจตำแหน่ง pole เนี่ย ถ้าไม่ไม่ออกสตาร์ทในตำแหน่ง pole บางทีอาจจะเสียมากกว่านี้หรือเปล่าหรืออาจจะ เรียกว่าอะไรนะ อาจจะเสี่ยงกับ มีมีหลายอย่างมากมายอย่างเงี้ยแต่แต่ออกสตาร์ทในกลุ่มนำในแถวหน้าเนี่ยยังไงระดับความเสี่ยงก็จะน้อยกว่าใช่ไหมครับนั่นก็คือข้อดีก็คือ มีการเก็บคะแนนได้ได้ตลอดแค่มันไม่เป็นกอบเป็นกำ นะฮะ ถามว่าอันดับต่อมาควาตาโร่นะครับคือขึ้นหน้าราอูล เฟอร์นันเดสอยู่ยี่สิบแต้มเนี่ย มีโอกาสที่จะเสียไหม มีโอกาสที่ราอูจะไล่ทันไหมมีแน่ๆมีอยู่แล้วครับ แต่นะครับราอูในในในตอนนี้เนี่ย เอาจริงๆนะคือ น่าจะเป็นคนเดียวนะครับใน กลุ่ม ทั้งหมดหกคนที่ผมว่ามาเนี่ย ที่กราฟเนี่ย จะไม่ค่อยไม่ค่อยอยู่ในขาลง ก็คือในลักษณะของการการพุ่งขึ้นนะครับ อ่ามีแล้วก็วัดจากผลงาน ในภาพรวมของอาพิเลียเนี่ย อันนี้ก็คืออยู่ในช่วงขาขึ้นเต็มๆเลยแต่ไปเทียบกับยามาฮ่าของควาตาโร่นะ อันนี้ก็ยังยังยังจับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับว่าเอ๊ะตกลงมาแล้วใช่ไหมหรือว่าตกลงยังไม่มา นี่แหละฮะ นี่จะกลายเป็นสิ่งที่ราอูเนี่ย ถ้าเอาความสดนะครับจะมีความสดในฟอร์มนี้มากกว่า จะเป็นประมาณนั้นแต่ราอูก็จะไม่ได้ทดสอบรถในเซปังมาสองปีติดแล้วนะ เอ่อไปบาดเจ็บพอดีนะครับในในในปีนี้ครั้งนี้ด้วยเนี่ย ไม่รู้ว่าสิ่งนี้จะเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาหรือเปล่า แต่ดูเวลาของเบเชกี้นะครับผมว่า ยังไงก็ยังคงยังคงเข้าทางรถของอาพิเลียอยู่ นอกจากว่าไอการที่เองไม่ได้ทดสอบไม่ได้อะไรเนี่ยมันจะไปมีผลมากน้อยเพียงใด เท่านั้นเอง นะฮะ ดังนั้นราอูมีโอกาสที่จะ ถอนนะครับ มีโอกาสที่จะขยับอันดับได้ได้มากกว่านี้อยู่ ถ้าเกิดว่ารถยังยังคงเป็นไปในแบบนี้อยู่นะฮะ แล้วก็ต่อมา อันดับที่สิบเอ็ดโยฮันซาโก้ซึ่งก็ตามหลังลาอูอยู่ประมาณสักยี่สิบแต้มเนี่ย ซาโก้ในตอนนี้น่าจะเป็นนักแข่งในกลุ่มห้าคนนะครับที่ ของคนอื่นก็อาจจะพุ่งขึ้นลงขึ้นลงบ้างอะไรอย่างเงี้ย หรือราบเรียบ หรือค่อยๆพุ่งขึ้น แต่ของซาโก้นะครับเป็นหนึ่งในหกคนนะครับที่ผมไล่เรียงมาเนี่ยมีอยู่เป็นคนเดียวที่พุ่งลงฮะ กราฟพุ่งลงตั้งแต่ เซ็นสัญญาเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ นะครับมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก คือซาโก้นะฮะถ้าถ้าผลงานจะดีเนี่ยมันจะเห็นตั้งแต่การเข้า มาใน คิว สอง การ qualify ทำได้ดีอะไรอย่างเงี้ย คือมีมีสัญญาณตั้งแต่การการซ้อม แต่ช่วงหลังๆมามันมันไม่ใช่สิฮะ ผมก็เลยแอบงงๆกับ Honda อยู่ <coughs> Honda เนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่างนะครับที่มันสลับกัน ทีมโรงงานที่ความเร็วมี โอกาสเนี่ยมีเพิ่มขึ้นนะครับ ในขณะที่ทีม แอล ซี อาร์ เนี่ย สิ่งการเกิดเป็นสิ่งตรงกันข้ามกัน นี่แหละครับนี่นี่คือคือ ซาโก้เนี่ยยังไงก็ต้อง ก็ต้องเรียกว่าคว้าแต้มให้ได้ ให้ใช้สูตรของควาตาโร่เลยก็ได้คือต่อให้คุณจะอันดับร่วงไปขนาดไหนก็ตามแต่คุณก็จะเก็บแต้มได้สม่ำเสมอเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยประคับประคอง ได้นะครับ คือสถานการณ์ของซาโก้ในตอนนี้ก็คือ ไอ้ลุ้น top สิบเนี่ยอาจจะยากขึ้น แต่ ยังมีสิ่งที่ยากพอๆนี่ก็คือจะโดนอีกสองคันเนี่ยนะครับไล่แซงซะอีก เพราะว่าสถานการณ์การเก็บแต้มไม่ได้นั่นเอง นะครับ ถ้าเป็นแบบควาตาโร่เนี่ยคือสองคนนี้เขาก่อกันมาตลอดเนิ่นนานมาทั้งฤดูกาลนะฮะ แปด เก้า สิบ แปด เก้า สิบอยู่ตรงเนี้ยก็คือคว้าแต้มได้ไม่เยอะหรอกแต่มันก็คว้าได้ตลอดไงแต่ควาตาโร่ก็ก็จะทำสิ่งนี้ได้ได้สม่ำเสมอกว่าเขาก็เลยอยู่ใน top สิบในขณะที่ซาโก้เนี่ย พลาดนะฮะอย่างล้มที แทนที่จะได้มาประมาณสักสามแต้มสี่แต้มห้าแต้มอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นศูนย์แต้มศูนย์แต้มอยู่บ่อยๆอยู่เรื่อยๆเนี่ย นี่แหละครับสถานการณ์ของซาโก้เลยเลยดูเหมือนว่าทิศทางแนวโน้มเนี่ยจะน่ากังวลที่สุดทีนี้นะครับไล่มาที่อันดับที่สิบสองฮะแบรดบินเดอร์ของ เค ที เอ็ม แบรดนั้นเริ่มต้นฤดูกาลได้ไม่ดีครับแต่ช่วงหลังๆมาเนี่ย นะฮะ ก็ดีงามขึ้น จริงอยู่นะครับว่าเขาอาจจะไม่ใช่นักแข่งที่ ดีที่สุดในค่ายอันนั้นก็คือเป็นเป็นของเปโดรอคอสตานะครับแต่อคอสตาเนี่ย คือข้อผิดพลาดเนี่ยหายไปเยอะเลยนะครับ มันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่มันหายไปเยอะเลยทำให้วันที่มีโพเดียมก็คือมีวันที่หลุดมาก็ยัง top ห้า top หก top เจ็ดอะไรก็ว่ากันไปแหละมันจะอยู่ตรงนี้คือเก็บคะแนนได้ ในขณะที่แบรดเนี่ยเพิ่งที่จะมาทำได้นะครับในในช่วงสักครึ่งหลังมาเนี่ยแต่ก็อาจจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่สูงแต่ก็คือทำได้ จะเป็นโมเดลของควาตาโร่นะครับ ค่อยๆแบบว่าเก็บมาเก็บมาในขณะที่คนที่อยู่ข้างหน้าอย่างโยฮันซาโก้เนี่ย ค่อยๆหาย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 ศูนย์แต้มศูนย์แต้มบ่อยๆแบดก็สนามละสี่แต้มสามแต้มบ้างเนี่ยสลับสลับสลับไปเนี่ย ไปไปมาๆก็เลยตามซาโก้อยู่แค่ หลักหน่วย ก็น่าสนใจนะครับแต่แต่ เค ที เอ็ม เนี่ยก็จะมี เอ่อเขาเรียกว่า มีมีมีความยากลำบากในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะในออสเตรเลียเจอเรื่องของสภาพความเย็นเข้าไปเจอลมเข้าไปเนี่ย แต่ถ้าเป็นสนามที่ร้อนร้อนแน่ๆนะครับในเซปังในอีก สามสี่ วันข้างหน้าเนี่ย บางทีนี่อาจจะเป็นโอกาสนะครับสำคัญของ เค ที เอ็ม ในการที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าใช้ประโยชน์เพราะว่ารถ เค ที เอ็ม เนี่ยดูเหมือนว่าจะ match กับอุณหภูมิอากาศร้อนๆประมาณนั้นนะฮะถ้าเอาเท่าที่ผ่านมานะ ดังนั้นแบรดก็จะอยู่ในทิศทางของ เรียกว่าไม่ได้หวือหวา ราบเรียบนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะ อาศัยข้อผิดพลาดจากคันที่อยู่หน้าอย่างซาโก้เนี่ย นะฮะ อาจจะไล่แซงไปได้แต่จะถึง top สิบหรือเปล่านั้น อันนี้เคสของซาโก้เคสของแบรดเนี่ย ก็จะต้องอาศัยข้อผิดพลาดจากคนอื่นด้วยนะฮะหมายถึงว่าจากคันข้างหน้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าตัวเองแจ๋วแจ๋วแจ๋วอยู่ตลอดแต่คันอื่นเขาก็ไม่พลาดเลยเนี่ย อันนี้ก็อาจจะลุ้นยากนิดนึง นะครับ แล้วก็ฮะมาคันสุดท้ายนะครับคันที่อยู่อันดับที่สิบสามอย่างมารินี อันนี้ คะแนนตามซาโก้มาเนี่ยแค่แปดแต้มนะ ตามซาโก้มามาแค่แปดแต้ม สิ่งที่น่ากลัวสำหรับมารินีก็คือเขาเก็บแต้มได้ตลอดฮะ เขาเป็นในลักษณะของกราฟที่ที่พุ่งนะครับแต่แต่มันไม่ได้พุ่งทะยานแบบนี่นะมันมันพุ่งแบบค่อยๆ ปีนปีนปีนพุ่งเป็นนักแข่งเพียงคนเดียวนะครับที่เก็บแต้มได้ได้ตลอดถ้าไม่นับไอ้รถพังเคสนั้นนะฮะ เมื่อสองสนามก่อนเนี่ยอันนั้นก็คือไม่ได้เกี่ยวกับความผิดอะไรกับเขาเลยถ้าเกิดไม่มีเคสนั้นนะผมว่า คะแนนเนี่ย อาจจะแซงหน้าซาโก้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือคือมารินี่เนี่ยจะมีความพิเศษ กว่า ห้าหก คนที่ผมไล่เรียงมาตรงที่ว่า เอ่อเขานอกจากจะลุ้น top สิบอยู่ในตอนนี้ เขายังจะต้องลุ้นนะครับว่าใครจะเป็นนักแข่งที่ผลงานดีที่สุดใน Honda ในวันที่ซาโก้นะครับ ตั้งแต่ก่อน ตอนก่อนปิดฤดูกาลครึ่งหลังอ่าครึ่งแรกอ่ะครึ่งครึ่งปลายปิด ครึ่งเทอมอ่ะ ซาโก้นั้น drop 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 ลงในขณะที่มารินี่นั้นเก็บแต้มไม่ได้เยอะหรอกในช่วงนั้นนะครับแต่มันก็มีตลอดไงแต่ช่วงหลังๆมารู้สึกว่าจะเป็น top ห้า top หกอะไรบ่อยขึ้นเนี่ย เนี่ยนะครับ แล้วเปอร์เซ็นต์การล้มการทำคะแนนหลุดมือเนี่ย แทบจะเป็นศูนย์เลยนะหมายถึงว่าข้อผิดพลาดจากตัวนักแข่งเองเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์นี่นี่คือความน่ากลัวของเขาที่มีที่มีต่อทุกคนที่อยู่ข้างหน้าเขาฮะ อ่าที่มีต่อแบรดบินเดอร์เนี่ย ที่มีต่อซาโก้ที่มีต่อราอูที่มีต่อควาตาโร่ นะครับ ส่วนลำดับอื่นๆอันนี้น่าจะลุ้นยากหน่อยนะฮะถ้าว่ากันตามตรงนะ เพราะว่าก็จะห่างจากมารินี่ไปไปแทบจะเป็นหนึ่งสนามนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเอเนียไม่ว่าจะเป็นทั้งจวนเมีย นะครับ ตามจริงเนี่ย เค ที เอ็ม เนี่ยน่าจะมีโอกาสได้มาลุ้น top สิบกันอย่างสนุกเลยนะถ้ามาร์ควินยาเลสยังอยู่ แต่เขาหายไปนานมากครับมันก็เลยเลยไม่ทันแล้วล่ะ เพราะว่าคะแนนของวินยาเลสเนี่ย ก็จะอยู่ใน เอ่อเรียกว่าเป็นรองแค่เปโดรนะครับ ก็คืออยู่ในลุ้น top สิบมาโดยตลอดละก่อนที่เขาจะไปบาดเจ็บที่เยอรมันไง พอบาดเจ็บเสร็จปุ๊บก็ตามสภาพที่เห็นนะครับไม่สามารถจะลงแข่งขันได้บางสนามลงได้อยู่แต่ก็ลงแบบฝืนๆแล้วสุดท้ายก็ได้ถอนตัว ก็เลยทำให้ใน รอบนี้วินยาเลสก็ยังคงไม่ได้ลงสนามอยู่ดีนะครับโอสปาการโรนะฮะจะมาลงแทนนักขับทดสอบของค่าย เอาล่ะครับนี่ก็คือห้าคนบวกหนึ่งกับเฟอร์มิน เพื่อนๆมองว่า top สิบเนี่ยจะไปจบที่ใครกันบ้าง ตอนนี้เป็นควาตาโรเก้าเป็นเฟอร์นันเดสนะครับสิบ อืม ไอ้พวกที่น่าจะปรับอันดับได้ผมว่ามันก็คงจะมีหมดทุกคนนะ จริงๆถ้ามีหมดทุกคนเลย แต่คนที่น่าจะสถานการณ์แตกต่างจากพวกก็คือโยฮันซาโก้ครับ อันนี้จะจะจะเหนื่อยหน่อย ประมาณนั้นแหละแล้วซาโก้เองก็เหมือนกับมารินี่เนี่ยนะฮะคือต้องการนะครับที่จะเป็นนักแข่งที่ดีที่สุดในค่ายให้ได้ ต่อให้จะยังไงก็ตาม เพราะว่าซาโก้ก็ เป็นนักแข่งที่ชนะที่มีโพเดียมนั่นนี่เป็นเป็นหนึ่งคนนะครับที่คว้าชัยได้ในปีนี้ ชัยชนะมันมีอยู่ไม่กี่คนหรอกใช่ไหมล่ะ น้อยมากอย่างเงี้ยไง แต่ซาโก้ก็สามารถที่จะเอาชัยชนะมาได้นั่นนั่นก็คือสิ่งสิ่งที่ทำให้ทำไมซาโก้ถึงติดลมบนอยู่อยู่ใน top สิบได้ตลอดเพิ่งมาเสียไปเนี่ย นั่นก็เพราะว่าในเปิดฤดูกาลก็ดีงามมาตลอดจนถึงชนะจนถึงมีโพเดียมไงคือตุนของเก่าไว้เยอะมากฮะ อ่าตุนของเก่าไว้เยอะในขณะที่คนอื่นก็อาจจะเก็บมาสามแต้มสี่แต้มห้าแต้มเนี่ยค่อยๆเก็บเก็บแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆแต่เขาเก็บตลอดไง พอผ่านประมาณ แปดเก้า สนามซาโก้ก็เริ่มแกว่งเริ่มอะไรกันแล้ว อืมนะครับทุกคน เอาละฮะนี่คือเป็นในกลุ่มของนักแข่งที่จะลุ้น top สิบ ตามจริงเนี่ยอันดับอื่นๆมันก็มีโอกาสได้ลุ้นนะแต่ผมไม่ได้เอามาเจาะลึกเล่าแบบนี้ไง อย่างเปโดรอย่างเงี้ย อันดับที่น่าจะสมจริงใกล้เคียงความจริงที่สุดคือน่าจะเป็นอันดับที่ห้า แต่ก็ยังประมาท สอง วี อาร์ สี่หก ไม่ได้นะครับ ซึ่งก็ไล่เปโดเข้าไปก็ ก็กำลังดีนะครับพอได้ลุ้นไม่มากไม่น้อย ประมาณนั้น หรืออย่างเฟอร์มินอย่างเงี้ยครับจะไล่ตีป้อมของ วี อาร์ สี่หก แตกหรือเปล่าเนี้ย มันก็ จะมี gap มีช่องเวลาที่พอได้ลุ้นกันอยู่ นะฮะในส่วนของอันดับที่สามอย่างเงี้ยอย่างแม้ว่ามาโกเบเชกี้นะครับจะ แซงฟรานเชโกบัญญายาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่เปโก้จะฟื้นสถานการณ์ได้หรือเปล่ากับสนามที่เขาเป็นเจ้าของชัยชนะอยู่นะครับในเซปังเนี่ย ใช่ไหมก็ต่อสู้กันอย่างดูเดือดกับมาตินในปีที่แล้วทุกคนน่าจะจำได้ นะครับ แต่มาคราวนี้เนี่ยก็หลังจากพลาดเป็นผลงานที่เลวร้ายที่สุดเลยนะฮะในฟิลิปไอแลนด์เนี่ย ก็เบเชกี้ก็มีโพเดียมสองครั้งก็เลยแซงกันไปเนี่ยอันดับสองอันดับนี้ก็อาจจะอาจจะสลับกันอยู่ก็ได้นะครับใครจะไปรู้ใช่ไหมดังนั้นนะครับเราลุ้นอันดับที่หนึ่งกับสองนะครับหนึ่งก็เป็นแชมป์โลกไปก็คงจะไม่รู้จะได้กลับมาเมื่อไหร่นะฮะ ส่วนสองเนี่ยถ้าเกิดว่าเขามันมันก็แทบไม่มีอะไรต้องลุ้นนั่นแหละสำหรับอเล็กซ์นะครับก็อาจจะปิด job ที่มาเลเซียก็ได้ผมหมายถึงว่า ปิด job ระหว่างเบเชกี้ตอนนี้มันอาจจะไม่ขาดก็จริงแต่มันมันน้อยมากครับที่จะมีโอกาสที่จะตีตื้นน่ะนอกจากอเล็กซ์จะพลาดจริงๆ ประมาณนั้นนะฮะ ก็ถือว่าอาจจะปิด job ที่มาเลเซียแต่นี่แหละฮะ สามกับสี่เนี่ยอาจจะสลับสวิตช์กันอยู่ ห้า หก เจ็ดก็เหมือนกันอาจจะมีแปดมาแจมอย่างที่เล่าเรียงไล่เรียงกันมานะฮะทุกคนเนาะ เอาล่ะนะครับนี่ก็เป็นความสนุกนะครับในช่วงสามสนามสุดท้ายเออสำหรับ MotoGP ปีนี้ และที่มาเลเซียเนี่ย ค่อนข้างร้อนไว้ใจได้เรื่องของความร้อนครับพื้นแทร็กเนี่ยมันห้าสิบสาม ห้าสิบสี่องศาขึ้นไปอยู่แล้ว ปีนี้อาจจะยังไงนะครับแต่เห็นพยากรณ์บอกว่าอาจจะมีฝนมาแจมศุกร์กับเสาร์ละสิฮะไม่รู้ว่าจะยังไงกันบ้างแล้วนะแข่งยุโรปพอมาเจออากาศร้อนๆเนี่ยก็บางทีก็จะไปกันไม่เป็นเหมือนกันนะฮะ ดังนั้นนะครับก็ ไอ้พวกที่ห้าหกคนที่ไล่เรียงกันมาที่กำลังแย่ง top สิบอยู่เนี่ยก็เป็นเป็นยุโรปทั้งนั้นน่ะเออนะครับ ใครจะอึดใครจะทนกว่านะครับเอาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับโปรแกรมการแข่งขันนะครับก็จะอยู่ในหน้าชุมชนนะครับใน YouTube ใครไม่รู้จักหน้าชุมชนบ้างเวลาเพื่อนๆเปิดจอ YouTube มาเนี่ยไอ้เมนูข้างบนที่เรียงกันมาเป็นแถบเป็นแถบอยู่นั่นแหละถ้าไม่เจอแสดงว่ามันซ่อนอยู่ก็ปัดปัดปัดหา จิ้มเข้าไปเลยคำว่าหน้าชุมชนนั่นแหละก็จะเจอโพสต์นะครับว่าเป็นโปรแกรมตารางแต่ถ้าอยู่ใน Facebook Fanpage นี่จะดูง่ายตรงที่ว่ามันเปิดเพจไปเพจ Biker Man เข้าไปจะเจอโพสต์ปักหมุดด้านบนอยู่แล้วมันจะมีรายละเอียดยาวหน่อยอยากให้อ่านนะฮะอยากให้อ่านเพราะว่าเป็นข้อมูลจำเป็นข้อมูลที่จะเป็นต้องรู้อ่านทั้งรายละเอียดที่โพสต์แล้วก็ในตัวเลขเวลาที่อยู่ในรูปภาพ ผมเห็นหลายคนนะครับมาแล้วก็ถามไว้ก่อนผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่กับคอมเมนต์ลักษณะนี้ผมว่ากันตามตรงขออภัยนะครับผมปรารถนาจะเห็นคนไทยอ่านหนังสือให้มันเกินสองบรรทัดอย่าให้ใครต้องมาดูถูกมาว่าอะไรได้นะครับอ่านเถอะไม่เสียเวลาหรอกนะอ่านแล้วก็ได้ความรู้ได้อะไรฮะ อันนี้เปิดมาปุ๊บแข่งเมื่อไหร่ครับแข่งกี่โมงครับมันอยู่อย่างเงี้ยบางทีผมเห็นผมรำคาญผมก็บล็อกก็แบนไป ผมถือว่าเป็นเป็นคอมเมนต์ที่ไม่ค่อยเป็นประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่เสียสละนิดนึงนะครับจิ้มไปแค่สองวิเท่านั้นเอง นะอย่าไปบอกเลยว่าไม่มีเน็ตอย่าบอกว่าไม่มีเวลาไม่ได้รีบขนาดนั้นหรอกนะชีวิต <laughs> ขออนุญาตบ่นดราม่านิดนึงนะครับในช่วงท้ายคลิปเอาวันนี้ผมลากันไปก่อนแล้วเจอกันในพรุ่งนี้สวัสดีทุกคนครับ